กัดสองที กัดสองทีคราวนี้ไม่ส่งแล้ว อยู่ครับอยู่ครับ คราวนี้ไม่ส่งนานครับส่งแป๊บเดียว เรียบร้อย โอ้ย มีบูทอีก ปลาช่อนนะครับ ส่งนานไม่ได้ครับคายครับปลา เนี่ยครับ ถ้าเราส่งแบบลดคันเฉยๆนะครับบางทีมันจะติดแค่ปลายปากด้านนอกแบบนี้นะครับ เป็นปลาช่อนนะครับผมกัดกบยางศรพิษ ก็นาตรงเนี้ยเมื่อกี้ผมหลุดไป2ตัวเพราะว่าผมส่งนานเกินนะครับผมมัวแต่จะมาซูมกล้องนะครับ <laughs> ทำให้ปลาเนี่ยมันคายเหยื่อออกไปนะครับ ว่าวไป2ทีครับวัดว่าวนะครับ <laughs> คราวนี้ก็คือจับจุดได้นะครับกัดปุ๊บไม่ต้องไปส่งนานครับคือลดคันนิดนึงให้มันขย้อนลงไปหน่อยหนึ่งครับแล้วก็ตวัดสวนเลยครับ ติดครับผมนี่ได้ผลนะครับ กับปลาช่อนนะครับตัวนี้อ้วนๆเลย ตัวนี้ขอเก็บไปทอด1ตัวก็แล้วกันนะครับ <laughs> ตัวมันอ้วนดี เป็นปลาตัวผู้นะ โอเคครับผมเป็นช่วงเย็นนะครับ ก็ช่วงเย็นๆเนี่ยปลาจะกัดดีนะครับก็ถ้าใครมีเวลาตี ช่วงเย็นเนี่ยแดดร่มลมตกนะครับคือปลามันจะออกมาหากินนะครับทำให้ปลาเนี่ยมันตั้งใจที่จะกัดเหยื่อนะครับ ทำให้โอกาสที่เราจะได้ปลาเนี่ยก็มีสูงนะครับก็ต่างจากช่วงแดดร้อนๆนะครับแดดร้อนๆปลามันก็จะซุกอยู่ตามพุ่มตามอะไรเงี้ยครับมันจะกัดยากหน่อย แต่ถ้าเจอตัวก็กัดเหมือนกัน นี่ครับ กบยางศรพิษ สะกิดเป็นตายนะครับสุดยอดมาก นะกัดลูกปลาโชว์อีก โอเคครับผมก็น่าจะกลับบ้านแล้วล่ะวันนี้มืดพอดี เป็นหมายท้องนานะครับนาที่น้ำมันขึ้นมานะครับที่นาที่แบบว่าเขาไม่ได้ทำนาครับเป็นนาร้างนาที่แบบไม่มีข้าวนะครับแต่น้ำมันท่วมมาจากคลองนะครับฝั่งนู้นนะ ก็ลองตีดูมีปลาครับขึ้นมาหากิน โอเคครับผมสุดยอดครับ กบยางศรพิษ